เมกาซัมมาเฮเดอร์เปิดตัวเป็นครั้งแรกในเกมโปเกมอนโกโปเกมอนประเภทน้ำร่างเมกาตัวสุดท้ายแล้วที่เกมยังไม่ปล่อยออกมา ซึ่งเอาจริงๆตัวมันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอก เพราะว่าเมกาประเภทน้ำอื่นๆมันเก่งกว่ามันเยอะเลยอะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเลยมาตีฉลามตัวนี้แค่ทั้งหมด สิบห้า ตัวเท่านั้นเอง เรามาดูกันว่าผลลัพธ์ทั้งหมดจากการที่ผมมาตีกิจกรรมในรอบนี้เนี่ยผมจะได้ shiny ทั้งหมดกี่ตัวกันแน่
แต่ว่าตอนนี้ทางร้าน ดับเบิล พี Shop เขามีบริการเติมเกม Pokemon Go ที่เติมแล้วถูกกว่าเติมเองตรงๆแน่นอน ถ้าเกิดว่าใครสนใจแล้วก็สามารถแคปหน้าจอที่ขึ้นอยู่ตอนนี้แล้วก็เอาไปแจ้งที่ร้านทางเพจได้เลยนะครับ
มาวันนี้เป็นคลิปตี raid boss แบบไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ พอดีว่าวันนี้มาตีนี่เมกาซาเมฮาเดอร์โหชื่อแม่งผมลืมชื่อตัวนี้ตลอดเลย เป็นเมกาที่แบบว่าต่อเนื่องจาก week ก่อนเลยเพราะว่า week ที่แล้วเป็นเมกาแกราดอสใช่ป่ะเป็นประเภทน้ำซึ่งเวลากิจกรรมก็ตามเดิมเลยบ่ายสองถึงห้าโมงซึ่งตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองพอดีเป๊ะเพราะฉะนั้นตอนนี้มันควรจะเกิดแล้วนะ แล้วเมื่อไหร่มันจะเกิดเดี๋ยวเกมมาแล้วเมกาซาเมฮันเดอร์เอาจริงมันเป็นตัวที่แบบว่าผมเชื่อว่าคนอาจจะไม่ได้สนใจมันมากขนาดนั้นหรอก วันนี้ผมก็กะว่าจะมาตีแค่เอาบัตรส้มให้มันหมดหมดเฉยๆแต่ว่าผมซื้อตั๋วกิจกรรมมานะ ถ้าเกิดว่าซื้อตั๋วกิจกรรมอ่ะมันจะได้บัตรส้มมารวมกันทั้งหมด สิบสี่ ใบ แต่ว่าถ้าเกิดว่าดองไว้จากวันก่อนอ่ะก็จะได้มาอีกหนึ่งใบกลายเป็น สิบห้า ใบโอ้ยห้องนี้คนเต็มแล้วโหโคตรเร็วเลย ก็วันนี้หลักๆอ่ะผมก็มาแค่หา ไอ วี ดีๆกับมาหา shiny ก็พอ ผมคงไม่เสียบัตรเขียวให้กับไอตัวนี้หรอก วันนี้ก็คงจะเต็มที่แค่ประมาณ สิบห้า ตัวนี่แหละว่ามีคน <laughs> มีคนเอามูเกนไดนามาตีด้วยเหรอแต่เมกาซาเมเดอร์มันแบบเอาจริงมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ เพราะว่าด้วยความที่พอมันเป็นประเภทน้ำกับประเภทมืดใช่ปะล่ะ ประเภทมืดอ่ะตัวเก่งๆอ่ะมันมีเยอะแยะ อย่างเมกาด้วยกันเองอ่ะก็มีเมกาบากิลาอย่างเงี้ยที่โดนแย่งซีนอ่ะเมกาบากิลานี่คือแบบตัว top top ของประเภทมืดอยู่แล้วไง แล้วก็ประเภทน้ำมาเมกาแกราโดสตัวมันเองก็เก่งกว่าอยู่แล้ว ยิ่งเดือนที่แล้วมีไคโอกาชาโดเข้าไปอีกอ่ะโอ้โหเมกาซาเมฮาเดอร์นี่คือไม่มีจุดยืนในการใช้งานเลย พี วี พี ก็ไม่เก่งตีบอสก็ไม่เก่งเพราะฉะนั้นอ่ะวันนี้นะไอตัวเนี้ยเอาไปแค่บัตรส้มก็พอ แต่ถ้ามันได้ shiny มาใน สิบห้า ตัวนี้ก็โอเค นะหนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า ผมไม่ได้จำ ไอ วี ร้อยมาเลยเดี๋ยวผมไปเช็คแป๊บนึงว่า ไอ วี ร้อยตัวนี้มันเท่าไหร่โอเคผมไปเช็ค ไอ วี ร้อยมาแล้ว ไอ วี ร้อยไอตัวนี้ หนึ่ง สอง สี่ หก อันนี้หายไป สามสิบเอ็ดอ่ะหายไปเยอะมากโอ้ยโอ้ยโอ้ยฉลามฉลามดื้อว่ะตัวนี้เป็นตัวที่แบบผมแทบไม่เคยจับในธรรมชาติเลยเพราะแบบรู้สึกว่ามันเจอน้อยมากอ่ะแต่เมื่อกี้มันตีบ่อยอย่างกับเป็นตัว shadow เลยเฮ้ยฉลามแม่งโคตรดุเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูมันตีเนี่ยคือมันตีต่อเนื่องมากเลยนะเว้ยแต่ตีบ่อยอย่างนี้ก็ดีนะมันกะจังหวะปาง่ายดี แต่วันเนี้ยผมอะกะว่าจะเทรดเยอะๆนะพอดีว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงของเทศกาลการเทรดไงเพราะช่วงนี้มันจะมีอีเวนท์ที่ว่าเวลาเทรดแล้วมันจะมีโอกาสติด lucky เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นนะผมก็เลยคิดว่าจะเอาสาม ไอ ดี สี่ ไอ ดี เนี่ยแหละเอามาเล่นให้หมดหมดเลยเพราะวันนี้อย่างน้อยๆมันมีแจกบัตรส้มฟรีๆอ่ะห้าใบใช่ปะคืออย่างน้อยๆวันนี้ผมได้เทรดทั้งหมด สิบสอง ตัวขึ้นไปแน่ๆไงเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดวันนี้เราได้จากการตี raid ไม่ดีเท่าไหร่ก็ยังมีที่เทรดอีกตั้งหลายตัว ก็วันนี้ผมอยู่ฝั่งสยามสแควร์วันเพราะว่าแถวนี้คนมันเงียบๆดี ถ้าไปฝั่งพารากอนคนมันเยอะไงแล้วก็ตรงเนี้ยถ้านั่งตรงเนี้ยมันจะตีได้ถึงประมาณสี่ยิมแต่ผมคงจะเดินไปนิดๆหน่อยๆผมจะได้ทำรอบจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเยอะมากเอ้ยเอ้ย เฮ้ย มันเพิ่ม rate shiny จริงใช่ไหมเนี่ย เอางี้แล้วคำพูดนี้มาอีกแล้วเหมือนกับตอนตีเดียนก้าพอเกียร์เลย มาตัวสุดท้ายของฝั่งสยามสแควร์วันแล้ว ถ้าเกิดว่าตัวนี้ยังไม่ได้นี่ก็ต้องเดินไปฝั่งพารากอนตีเพิ่มแล้ว เพราะว่าผมต้องรีบทำรอบหน่อยนิดนึงจะได้ไม่เสียเวลาไง สิบสามนาทีตีมาได้ตัวนี้ตัวที่ ห้า แล้วนะ มาตัวที่ ห้า นี่แหละ โอ้โห แม่งเท่าก่อนหน้านี้เลย คือซีซั่นเนี้ยเหมือนโปเกมอนโกพยายามปล่อย Mega ไวขึ้นมากๆ ผมว่าอิทธิพลอ่ะมันมาเพราะว่าไอ้ Legends Z-A มันกำลังจะออกด้วยไง แล้วพอ Legends Z-A ออกอ่ะมันทำให้ตัว Mega ใหม่ๆอ่ะมันจะมาไวขึ้นมาก ยิ่งเดือนเนี้ยวันที่ ยี่สิบแปด ซึ่งตรงกับ City Safari ในแบงคอกกรุงเทพเราเนี่ย มันจะเป็นวัน Mega Raid Day ของตัวอะไรก็ไม่รู้เกมมันยังไม่ประกาศนะนะเวลาที่ผมถ่ายอยู่วันเนี้ยคือถ้าใน teaser ที่มันบอกมาในซีซั่นนี้เว้ยมันจะมีแค่อะไรนะเมกาซัมเมฮาเดอร์ที่ปล่อยวันนี้ มีเมกาบาคูด้าแน่นอน แล้วก็มีเมกาเมตากอสแล้วก็เมกาเลโกซ่าสี่ตัวเนี้ยมันจะปล่อยมาแน่ๆเว้ยในซีซั่นนี้ ซึ่งปกติแล้วอะซีซั่นหนึ่งในโปเกมอนโกมันจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ เดือนใช่ปะผมว่ามันปล่อยเดือนละตัว มันคงไม่ปล่อยเมกาไคริวมาในซีซั่นนี้หรอกมั้ง ถ้ามันปล่อยมาในซีซั่นนี้มันคงมี teaser ไปตั้งนานแล้วจริงปะฝั่งสยามสแควร์วันห้ายิมเนี่ยตีครบหมดแล้วเดี๋ยวต้องไปฝั่งพารากอนเนี่ยตีอีกสามยิม ตีครึ่งชั่วโมงใช่ปะครึ่งชั่วโมงละ แปด ตัวแค่ชั่วโมงเดียวผมก็ตีครบหมดแล้วมั้งเนี่ยเคมาถึงฝั่งพารากอนแล้วตัวแรกฝั่งพารากอนเสาพารากอนนะจำได้ว่าเมื่อก่อนมันจะมีสี่เสานะแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ทำไมมันเหลือแค่สามเสาเหมือนเดิมแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเป็นสามเสาที่มีคนตีตลอดเพราะว่าที่นี่คือสยามพารากอนแล้วก็ ไม่ได้ shiny เหมือนเดิมลืมบอกไปอย่างหนึ่งว่าวันนี้ที่ผมมาเล่นที่พารากอนนะผมไม่ได้จงใจมาพารากอนเพื่อที่จะมาเล่นในกิจกรรมการตีไอตัวนี้นะพอดีว่าวันนี้ครอบครัวผมมาทำธุระแถวสยามพารากอนพอดีเว้ยแล้วคือไหนๆก็มาพารากอนแล้วผมก็เลยมาแวะไอตีฉลามตัวนี้ด้วยกันพอดีตอนแรกผมก็กะจะไปเล่นที่ยูเนียนมอลล์เหมือนเดิมแหละเพราะว่ามันใกล้บ้านผมสุดแล้วไงก็ไม่คิดว่าวันนี้จะมาเล่นที่พารากอนเหมือนกันแล้วเดือนนี้มันมี สาม สัปดาห์น่าเล่นหมดเลยนะจริงๆมันน่าเล่นแค่สองสัปดาห์แหละคือสองสัปดาห์สุดท้ายก่อนสิ้นเดือนเพราะว่าในวันที่ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ดอ่ะมันจะเป็นการตี Shadow Raid ของการ์ดอน Shadow ไงซึ่งก็เหมือนกับไคโอกาในเดือนก่อนหน้านี้เลยแล้วก็เดือนสุดท้ายอย่างที่ทุกคนรอคอย City Safari Bangkok กรุงเทพทุกคนเตรียมตัวกันยังไงบ้างผมเตรียมตัวมากเลยนะตอนเนี้ย เฮ้ยเพราะฉะนั้นนะ week ที่ผมจะได้เล่นจริงๆอ่ะก็จะมีแค่วันนี้แล้วก็ week หน้าผมคงพักผ่อนอ่ะขอพักมั่งเหอะโปเกมอนโกให้เล่นทุก week ก็ไม่ไหวไหมอ่ะจริงๆอาทิตย์หน้ามันมีกิจกรรมอยู่นะคือเป็น Community Day ของฟาเบเบ้แต่ว่าฟาเบเบ้ผมไม่ได้สนใจอะไรมากขนาดนั้นตอนแรกอ่ะผมนึกว่ามันจะเป็น Community Day ที่แบบว่าสามารถเก็บสีของฟาเบเบ้อ่ะได้หลายๆสีเว้ยเพราะว่าฟาเบเบ้ในแต่ละภูมิภาคอ่ะมันจะมีสีไม่เหมือนกันไงนั่นแหละตอนแรกอ่ะผมนึกว่าจับฟาเบเบ้ได้ครบทุกสีเลยอ่ะถ้าอันเนี้ยมันจะน่าเล่นมากแต่เท่าที่ผมดูข้อมูลตอนเนี้ยคือมันได้จับฟาเบเบ้แค่เฉพาะในภูมิภาคตัวเองแค่นั้นเองเออนั่นแหละผมก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าสนใจขนาดนั้นใน Community Day ในเดือนนี้เพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็เอาไปทุ่มกับแค่การ์ดอนกับซาฟารีอ่ะก็เหนื่อยพอแล้วแหละ เฮ้ยตัวสุดท้ายฝั่งพารากอนโอ้โห สองพันหนึ่งตัวแรกเลยเอ้ยตัวนี้อยากรู้ ซี พี จริงว่ะให้เบอร์รี่ทองเลย ไอ วี มันจะน้อยแค่ไหนกันเชียวโอ้โหสองดาวแต่มันก็ยังไม่ได้ต่ำสุดนะเนี่ยต่ำสุดมันจะแค่ไหนกันเนี่ยไหนดูซิอุ้ยฝั่งลึกมีคนเล่นด้วยมาโอเคมีคนตีเราก็ตีแต่น่าจะเป็นตัวสุดท้ายจริงๆแล้วแหละพอดีผมเดินเข้ามาช่วงเนี้ยเพราะว่าเผื่อมันจะมีคนเล่นแถวนี้ไงมีคนเล่นก็ดีเหมือนกันตอนแรกผมนึกว่าจะไม่มีคนเล่นเลยนะไอ้ฝั่งพารากอนช่วงลึกเนี่ยตัวสุดท้ายจริงๆและตัวที่เก้าครึ่งชั่วโมงตีได้เก้าตัวถือว่าเยอะกว่าที่ผมคิดไปเยอะเลยนะเนี่ยมาตัวนี้ต้องใช้นี่แล้วแหละ โอ้ my god หนึ่งสองสองสองเลขซะสวยเชียจะบอกว่า ตัวสุดท้ายไม่จริงตัวเมื่อกี้ผมนึกว่าจะเป็นตัวสุดท้ายก็ไม่คิดว่าจะมีคนตีเพิ่มแล้วไงเพราะว่าห้องบอสมันเหลือเวลาแค่นาทีกว่าเองแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีใครตีเพิ่มแล้วไงไอ้ช่วงเนี้ยมีคนตีด้วยเว้ยสรุปคือครึ่งชั่วโมงแรกผมตีได้สิบตัวก็เดี๋ยวตอนขึ้นรอบใหม่ผมจะมาตีตรงนี้สัก สองสาม ตัวแล้วก็เดี๋ยวไปตีช่วงหน้าพารากอนอ่ะแล้วก็เดินกลับไปฝั่งสยามสแควร์วันอ่ะก็ตีครบหมดแล้วเอาบัตรส้มหมดอ่ะบัตรส้มหมดเมื่อไหร่ก็ผมก็พอเมื่อนั้นอ่ะแต่ว่ามันเพิ่ม rate shiny ไม่ใช่เหรอวะค่า rate shiny อ่ะหนึ่งในสิบอ่ะตัวนี้ตัวที่สิบอ่ะมันควรจะได้ตัวนี้ได้แล้วนะนี่รอบนี้ผมเอาประเภท fairy ตีเลยนะเว้ยประเภท fairy อ่ะมันเป็นสีชมพูใช่ปะและฉลาม shiny สีอะไรสีชมพูเพราะฉะนั้นการเอาประเภท fairy ตีอ่ะแปลว่ามันจะได้สีชมพูเป็นไงผมเพอเจอไหมมาตัวนี้นี่แหละตัวนี้แหละสีชมพูหนึ่งสองสาม มาได้แล้วเออเห็นไหมบอกแล้วถึง ไอ วี มันจะทุเรศก็เหอะหนึ่งสองศูนย์หนึ่งเอาไปเลยถือว่าให้รางวัลที่เป็น shiny เอาสับปะรดเงินไปเลยได้ candy เพิ่มมาอีกเม็ดนึงตัวซาเมฮาเดอร์มันถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าสี shiny อ่ะสีมันสวยนะเว้ยคือมันไม่ได้สีชมพูแบบชมพูแปดเหมือนตัวอื่นอ่ะโอเคปลดเด็ก shiny ของซาเมฮาเดอร์แล้วเพิ่งเคยได้ shiny ซาเมฮาเดอร์ครั้งแรกใน ไอ ดี ผมเลยเนี่ยถึงแม้ ไอ วี มันจะ ได้แค่นี้นี่ไงชั่วโมงใหม่เกิดแล้วมาตีตัวนี้กันต่อเลยวันนี้นะเป็นไปได้ ไอ วี ขอเก้าสิบแปดสักตัวหนึ่งขาดอะไรก็ได้แต่ขาดบนก็อาจจะเจ็บใจนิดหน่อยแต่เก้าสิบแปดก็ยังดีนะเออผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคนอื่นเป็นเหมือนผมป่ะแล้วทำไมยิมนี้ไม่มีใครตีเลยวะเฮ้ยคนอื่นเป็นเหมือนผมป่ะว่าถ้าเป็นเก้าสิบหกแล้วมันขาดบนอ่ะแล้วขาดส่วนอื่นอีกนิดนึงอ่ะมันจะไม่ได้คาใจอะไรมากนะเว้ยแต่พอเป็นเก้าสิบแปดอ่ะถ้ามันขาดบนหนึ่งอ่ะมันจะเจ็บใจมากกว่าไม่รู้ทำไมเหมือนกันเอ้ย shiny สองตัวติดโอ้โหเอ้ยหนึ่งสองหนึ่งสองทำไม shiny มันได้แต่ ไอ วี อย่างนี้วะพอเป็นได้ shiny มันก็ได้ shiny สองตัวติดเลย ไอ วี แต่ก็ไม่ดีเหมือนเดิมเอ้ยโอเคไม่ได้ละทำไม ไอ วี มันได้แย่จังวะทุกตัวเลยเอ้ยเอ้ยก็ ก็ไม่ดีอยู่ดีสองสองอ่ะมันต้องขึ้นสามสิบอ่ะมันถึงจะดีอ่ะสรุปก็คือวันนี้ผมตีได้เต็มที่ทั้งหมดอ่ะแค่สิบห้าตัวนั่นแหละก็เนี่ยผมตีมาครบแล้วสิบห้าตัวสรุปได้ shiny มาทั้งหมดแค่สองตัวนั่นแหละอย่างที่เห็นไปอะนะก็ ไอ วี ดีสุดจากเท่าที่เห็นวันนี้ก็ ตัวนี้แหละหนึ่งสองสามศูนย์ ไอ วี น่าจะเก้าสิบสามอันนี้แหละดีสุดแล้วที่ได้วันนี้นะ ไอ วี เก้าสิบสามไม่ถึง ไอ วี เก้าสิบหกก็ rate ก็ถือว่าโอเคนะตีสิบห้าตัวได้ shiny มาสองถือว่าโอเค rate แบบกลางๆค่อนมาดีนิดนึงวันนี้ ไอ ดี หลักผมก็คงเล่นแค่นี้หรอกแต่ว่ายังไม่จบนะเพราะว่าเดี๋ยวผมมาจะเอา ไอ ดี รองอ่ะเอาไปตีแล้วเดี๋ยวตอนกลับไปที่บ้านอ่ะเดี๋ยวมา trade กันดูอีกทีว่าจะได้ lucky สักกี่ตัวแล้วก็เผื่อจะได้ lucky ไอ วี ร้อยไปเลยก็ได้งั้นก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนกลับบ้านเลยแล้วกัน ฟิวโอเคมากลับมาถึงบ้านกันแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงห้าสิบหกจริงๆก็ยังไม่หมดเวลากิจกรรมหรอกยิมแถวบ้านผมยังมีซาเมฮาเดอร์เกิดอยู่เลยอะโดยที่ ไอ ดี รองที่ผมไปเล่นโดยการใช้บัตรส้มอย่างเดียวเลยนะ ซึ่งอีกสอง ไอ ดี ที่เหลือของผมมาตีไป ไอ ดี ละหกตัว แต่ว่าวันนี้ผมมี trade ได้แค่ สิบเอ็ด ตัวเว้ยไม่ใช่ สิบสอง ตัว เพราะว่า ไอ ดี รอง ไอ ดี หนึ่งอะมันเสือกได้ shiny ไง พอมันเป็น shiny แล้วมันเลยอยู่ในหมวดหมู่ของการ Special Trade ไง ซึ่งปกติแล้วโควต้าการ Special Trade อะผมจะใช้ตอนช่วงแบบเที่ยงคืนก่อนนอนอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไง โดยที่ว่าช่วงเนี้ยโปเกมอนโกอ่ะมันมีโบนัสการ trade เว้ยตั้งแต่วันที่ เจ็ด กันยายนนี้จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนเลยจะมีโบนัสเพิ่มโอกาสการติด lucky trade มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นก็มาดูกันเลยว่า สิบเอ็ด ตัวที่ผมจะ trade ซามิฮาเดอร์เนี่ยจะได้ lucky บ้างสักตัวหรือเปล่า ผมว่าอย่างน้อยๆมันน่าจะติดสักตัวแหละ แล้วก็ขอ ไอ วี เก้าสิบหก ขึ้นไปเลยนะ อย่างน้อยๆอ่ะเก้าสิบหก ขึ้นไปเหอะ แถมการ trade ใช้ Stardust น้อยลง สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ปกติมันจะ หนึ่งร้อย ใช่ไหมรอบนี้เห็นป่ะเหลือ เก้าสิบ เองเอ้ยอืมอืมเอ้ยเคได้แล้ว หนึ่งสองสามศูนย์ เยอะเปล่าวะ หายไป สิบหก น่าจะ เก้าสิบสาม อ่ะ ไม่น่าจะถึง เก้าสิบหก เอ้ยโหแย่กว่าที่คิดด้วย ไอ วี เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าหายไป สี่ ขีด แต่เอาจริงถ้าเกิดว่าจะเอาไว้ใช้งานเฉยๆอะ ไอ วี ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะอย่างน้อย Attack มันก็เต็มอะโอเคมาต่อกัน อืมอืมโอเคได้แล้วแต่ ไอ วี เห็นแล้วมัน หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด โอ้โหอุตส่าห์ได้ น่าจะแย่กว่าเมื่อกี้อีกนะเนี่ยโอ้โหเรียกซะสวยเชียร์สิบสาม สิบสาม สิบสาม ไม่เป็นไร ยังเหลืออีกสี่ตัวสุดท้าย ยังลุ้น ไอ วี ดี ได้อยู่ อืมตัวสุดท้ายแล้วนะ เอ้ยโอเคติด lucky แล้วแต่ โอ้โหหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งโอ้โหแย่สุดเลยอะได้ lucky มาตั้งสามตัว ไอ วี แบบไม่มีตัวไหนดีแบบดีอะโอ้โหวันนี้หายไปเยอะเลยโอเคสรุปผลลัพธ์ในวันนี้จริงๆแล้วนะก็คือไม่ว่าจะ trade อะถึงแม้ติด lucky ไปตั้งสามตัวก็ไม่ได้ ไอ วี เก้าสิบหกขึ้นไปเลยแม้แต่ตัวเดียวได้ ไอ วี ดีสุดจากการ trade อะ ไอ วี เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเอาจริงอะผมเพิ่งเห็นเหมือนกันนะว่าตัวเองอะมี ไอ วี เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะตัวหนึ่งแต่มันเป็น เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่แบบมันขาดข้างบนไปสองหน่วยเว้ยก็เลยยังไม่ค่อยอยากปั้นตัวนี้อย่างน้อยก่อนจบคลิปมาเปิดเด็ก Mega ของซาเมฮาเดอร์กันดีกว่าไหนๆก็จะเปิดเด็กกันดูและเปิดเด็กในเวอร์ชั่นของ Shiny ซาเมฮาเดอร์ดีกว่าพลังงานมีตั้ง สามพันหกร้อย จะใช้ไปเหอะสองร้อยผมไม่ได้ขี้งกพลังงานขนาดนั้นอยู่แล้วอ่ะผมไม่เคยเห็นซาเมฮาเดอร์ Mega มาในเวอร์ชัน Shiny เหมือนกันนะ ช่วยเชียเท่ว่ะเฮ้ยเท่เท่เท่ตัวสีชมพูแล้วเคลือบแบบมันเป็นแบบลายเส้นสีทองอย่างเงี้ยเออสวยว่ะโอ้ยไม่เชื่อมันไอ้เหี้ยเป็นโคตรเหมือนจรวดเลยอะจริงๆดีไซน์มันดูเหมือนแบบจรวดอยู่แล้วนะแต่มันไม่ได้ดูจรวดขนาดนั้นพอเป็นร่าง Mega แล้วมันมันดูจรวดกว่าเดิมอีกอะยิ่งดูด้านข้างดิคือมีไฟติดด้านหลังนี่คือใช่เลยอะโอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอตัวนี้จนถึงตอนนี้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ได้ในวิดีโอต่อๆไปครับ